วันนี้นะครับเราจะมาเรียนหลักการแต่งประโยค passive voice ในรูปแบบของ future perfect continuous tense จะมีโครงสร้างอย่างไรกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.
Hi guys สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว กับสตังค์นะครับ หากคุณนะครับได้มีการติดตาม grammar ภาษาอังกฤษของรายการเรา ตั้งแต่ อี พี passive voice ที่เป็น Present Simple จนมาถึงตอนนี้เราเดินทางมาช่วงท้ายสุดแล้วของ passive voice นะครับ นั่นคือ future perfect continuous tense นะครับ ซึ่ง tense นี้นะครับจะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นระยะหนึ่ง และกำลังจะเกิดต่อไปในอนาคต และประธานเป็นตัวถูกกระทำนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีโครงสร้างบอกเล่า ปฏิเสธ และคำถามมาให้ทุกคนได้ดูโครงสร้างนี้นะครับ ถึงแม้ว่า tense นี้จะไม่ค่อยได้ใช้ในการคุยกับฝรั่ง แต่ถ้าหากเรียน grammar จำเป็นต้องเจอ และถ้าหากสอบก็จำเป็นต้องทำข้อสอบให้ได้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าจะมีวิธีการแต่งอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยครับ เราจะเริ่มจากประโยค active voice นะครับ คือประโยคที่ประธานเป็นผู้กระทำด้วยตัวเองนะครับ จะขึ้นต้นรูปแบบประโยคบอกเล่าด้วย S หรือ subject ตามด้วย will have been และ verb ing ตัวอย่างประโยคเช่น Diana will have been teaching English for nine years. Diana will have been teaching English for nine years. ประโยคนี้แปลว่า Diana จะสอนภาษาอังกฤษมาเป็นเวลา เก้า ปีแล้ว ในส่วนของประโยค passive voice นะครับ ที่ประธานเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำกันบ้าง จากประโยคบอกเล่านี้ เราจะเริ่มต้นโครงสร้างด้วย S หรือ subject นะครับ หรือว่าประธาน ตามด้วย will have been being และ verb ช่องที่ สาม ตัวอย่างประโยคเช่น English will have been being taught by Diana for nine years. English will have been being taught by Diana for nine years. ประโยคนี้แปลว่าภาษาอังกฤษจะถูกสอนโดย Diana มาเป็นเวลา เก้า ปี และประโยคปฏิเสธกันบ้างนะครับ คือต้นด้วย S หรือ subject ตามด้วย will not เพื่อใส่ความปฏิเสธ ตามด้วย have been being และ verb ช่องที่ สาม ตัวอย่างประโยคมา English will not have been being taught by Diana for nine years. English will not have been being taught by Diana for nine years. ประโยคนี้แปลว่า ภาษาอังกฤษจะไม่ได้ถูกสอนโดย Diana เป็นเวลา เก้า ปี ปิดท้ายด้วยประโยคคำถามกันบ้างนะครับ ขึ้นต้นด้วย will ตามด้วย S หรือ subject ตามด้วย have been being verb ช่องที่ สาม และปิดท้ายด้วย question mark เพื่อให้รู้ว่านี่เป็นประโยคคำถามครับ ตัวอย่างประโยคเช่น Will English have been being taught by Diana for nine years? Will English have been being taught by Diana for nine years? ประโยคนี้แปลว่าภาษาอังกฤษจะถูกสอนโดย Diana เป็นเวลา เก้า ปีไหม อ่าและนี่ก็คือการแต่งประโยคนะครับสำหรับรูปแบบบอกเล่า ปฏิเสธ และคำถามกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสตังค์จะเช็คนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจมากน้อยแค่ไหนไปกับ today's quiz quiz ในวันนี้นะครับเรามีโจทย์ภาษาอังกฤษมาให้คุณ แต่เป็นโจทย์ที่ยังเขียนไม่จบ คุณจะต้องเติมโครงสร้างที่หายไปในแต่ละประโยคให้ได้นะครับ สตังค์ย้ำเลยว่าหากใครดูคลิปตอนต้นในวิธีการแต่งประโยคนะครับ รับรองว่ามีโอกาสทำ quiz นี้ได้เต็ม โดยไม่ต้องแปลแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปทำ quiz พร้อมๆกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง The speech will have been blah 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 by the Prime Minister for an hour. The speech will have been blah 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 by the Prime Minister for an hour. ประโยคนี้แปลว่า สุนทรพจน์จะถูกกล่าวโดยนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว ข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับ A being gave หรือ B being given ให้เวลา สาม วินาทีหาคำตอบที่ถูกต้องครับ The answer is B being given. The speech will have been being given by the Prime Minister for an hour. ข้อที่สอง A tea will not have blah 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 by Kate. A tea will not have blah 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 by Kate. ประโยคนี้แปลว่าชาจะไม่ถูกดื่มโดยเคท A been being taken หรือ B been being took สามวินาทีหาคำตอบที่ถูกต้องครับ The answer is A been being taken. A tea will not have been being taken by Kate. และข้อสุดท้ายครับ Blah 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 have been being washed by her since morning. Blah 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 have been being washed by her since morning. ประโยคนี้แปลว่า รถของเธอจะถูกล้างโดยเธอตั้งแต่เช้าหรือไม่ A will her car หรือ B can her car สามวินาทีหาคำตอบที่ถูกต้องครับ The answer is A will her car. Will her car have been being washed by her since morning? เป็นไงครับ หวังว่าหลายคนน่าจะได้คะแนนควิสในวันนี้เยอะพอสมควรนะครับ และนี่ก็คือการฝึกภาษาอังกฤษง่ายๆกับเรานะครับ และความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าสตังมีคำนี้มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้เรียงกันนะครับ ใบว่าตัว O เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ และเป็นอะไรที่ต่อเนื่องไม่มีจบไม่มีสิ้นนะครับ ถ้าใครรู้แล้วว่าคำนี้เรียงแล้วได้อะไรก็สามารถเรียงมาเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่า คำศัพท์ที่คุณเรียงนั้นทำได้ถูกต้องหรือไม่ ด้วยการไปตรวจคำตอบได้ที่ description box หรือว่ากล่องคำอธิบายก็ได้นะครับ ถึงแม้วันนี้จะเป็น อี พี สุดท้ายของ passive voice แต่การเรียน grammar ของช่องเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหลาย episode ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้สนุกไปกับ grammar ภาษาอังกฤษ ถ้าคุณไม่อยากพลาดอย่าลืมติดตาม สาม ช่องทางนี้ครับ Facebook YouTube หรือ True ID In Trend แค่ค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว เป็นภาษาไทย คุณก็จะเจอช่องทางในการเรียนภาษาอังกฤษฟรีกับเราได้ สาม ช่องทางนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ และ อี พี ต่อไปเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรในภาษาอังกฤษนั้นต้องติดตามให้ได้นะครับ กับอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว วันนี้สตังค์ขอลาไปก่อนแล้วเจอกัน อี พี หน้า บาย
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.